สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Basic Ball นะครับวันนี้ ผมได้มาอยู่ที่สนาม Panda เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งเลยนะวันนี้เป็นวันจันทร์นะฮะก็เป็น โครงการเป็นโครงการดีๆจากสนาม Panda เอฟ ซี ดินแดงนะฮะที่ ให้สิทธิพิเศษกับน้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรมกับ G-Folk ได้มาใช้สนามฟรีสองชั่วโมงนะฮะ วันนี้ เป็นคิวของน้องๆวิชุทิศ ที่ได้มาใช้บริการหลังจาก วันจันทร์ที่แล้วนะฮะ ส่วนมิสกวันมาไม่ได้ยกสิทธิ์ให้วิชุทิศไป และวันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของวิชุทิศอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ผมก็เลยแวะมาดูกิจกรรมของน้องๆในวันนี้ด้วยนะฮะเพราะว่าข้อตกลงของสนามคือ ผมต้องมาดูกิจกรรมด้วยถึงจะได้รับสิทธิ์นี้นะฮะ ถ้าไม่มาน้องๆอดอดได้เล่นนะฮะก็เลยต้องแวะเวียนมาเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นด้วยนะฮะ ก็คุยกับอาจารย์สายชนไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่อาจารย์สายชน เสื้อขาวอยู่ข้างหลังผมนู้นนั่นนี่ นี่ฮะอ่าคนนี้เลยนะครับอ่า เดี๋ยวเราจะมีการท้าดวลนะฮะ ในเทปสุดท้าย มาดูกันนะฮะว่า ผมจะลงไปเล่นกับเด็กๆด้วยแล้วก็รวมทีมกับอาจารย์สายชนเล่นกับเด็กๆผลจะออกมาเป็นยังไงแต่ตอนนี้เรามาดูการแข่งขันของน้องๆในกลุ่มแรกกันก่อนนะฮะวันนี้อาจารย์จัดให้เป็น สามคู่นะฮะ คู่แรกคู่ละสิบห้านาที อ่าเล่นกันสนุกสนุกนะฮะถือว่าเบสิกบอลวันนี้นี่ อ่า คู่แรกจะเป็นรุ่นเล็กสุดนะฮะเจอกับผู้ปกครองด้วยนะฮะ อ่าเริ่มเป่านกหวีดการแข่งขันแล้วนะฮะ อ่า มีการต่อ เดี๋ยวมีต่อนะฮะอ่าสองคู่สำหรับคู่เด็กๆ กดเวลาให้ครูด้วยกดสตาร์ทเวลาให้ครูหน่อย กดสตาร์ทเวลาให้ครูหน่อย กดไปเลยกดสตาร์ทเลย อ้าวลบเวลา ยังไม่เป็น <laughs> เดี๋ยวเราไปจัดการ อ่าสตาร์ทเลยโอเค สำหรับน้องๆยังไม่คุ้นชินกับการกด scoreboard ตารางเวลานะฮะ บรรยากาศ สนุกสนานของ น้องๆจากวิชูทิศ กับ โค้ชผู้ฝึกสอนแล้วก็ผู้ปกครองนะฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ในการอัดคลิปวิดีโอของการซ้อมของน้องๆนะฮะก็ จุดประสงค์หลักๆเลยนะฮะก็คืออยากจะให้น้องๆได้เห็น การพัฒนาฝีมือของตัวเองนี่ครับโอ้โห
อาจารย์มีคนใส่เกมผิดด้าน
นะฮะ เข้าไปแล้วครับหนึ่งลูกนะฮะ ก็คือ ถ้าหากมีการซ้อม แล้วก็มีการบันทึก การเล่นไว้ให้เด็กๆได้ดูนะฮะ โค้ชผู้ฝึกสอนเองก็จะสามารถ ให้น้องๆได้ดู ข้อบกพร่องของตัวเองในการเล่นแต่ละครั้งเพื่อเอาไปปรับปรุงแก้ไขได้นะฮะ ก็ถือว่าเป็น จุดประสงค์ ในการอัดคลิปวิดีโอของน้องๆด้วยนะฮะ โครงการดีๆแบบนี้ก็ต้องขอขอบคุณ คุณเดชานะฮะเจ้าของสนาม ฟุตบอล Panda เอฟ ซี นะฮะ สาขาที่เรา ใช้จัดกิจกรรมตรงนี้ สองศูนย์ ไปแล้ว เป็นสาขาอโศกดินแดงนะฮะ
อาจารย์ชัยมีคนใส่เกมผิดด้าน
ครับ ใส่กางเกงผิดด้าน <laughs> ไหนไปเปลี่ยนเลย วิ่งแล้วครับใครใส่กางเกงผิดด้าน <laughs> ตีคืนมาแล้วครับนี่ สิบห้านาทีนี้ก็อัดให้น้องๆดูได้เต็มๆเลยนะฮะ ก็ มากดคลิกดูได้นะฮะว่าตัวเองเล่นเป็นยังไงบ้าง ดูที่ช่อง YouTube ได้เลย สำหรับสนาม Panda เอฟ ซี นะนอกเหนือจากจะมีสาขาที่อโศกดินแดงแล้วก็มีสาขา ที่ ถนนแจ้งวัฒนะอีกสาขาหนึ่งนะจะมีสนามที่กว้างแล้วก็ใหญ่กว่านี้ด้วยนะฮะ ก็ใครสนใจจะใช้บริการก็เชิญติดต่อได้นะฮะสาขาแจ้งวัฒนะหรือจะมาที่อโศกดินแดงแห่งนี้ก็ได้นะฮะ ราคาค่าเช่าสนามก็ไม่แพงครับก็ติดต่อสอบถามกันได้เลยนะฮะ
คือใช่กางเกงผิดด้านมาแล้ว
แล้วเปลี่ยนยังอ่ะ ไปเปลี่ยนสิ ตอนแรกในการอัดคลิปวิดีโอเรากะว่าจะอัดเป็นบางส่วนนะแต่เห็นน้องๆมากันเยอะ เราคิดว่าน่าจะอัดให้ได้ เห็นทุกคนได้ลงเล่นนะฮะ เราก็จะอัดสามคลิปครับวันนี้คลิปแรกสิบห้านาทีก็คือคู่ของที่กำลัง เล่นกันอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวชุดสองก็จะเป็นชุดโตขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ แล้วก็ชุดที่สาม ก็จะเป็น ชุดที่ ผมจะลงไปเล่นกับเด็กๆด้วยนะฮะ วันนี้เกิดอยากจะเล่นก็เตรียมชุดมาเพื่อลงเล่นกับเด็กๆเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะสนุกสนานแค่ไหนนะฮะ ใบแดงใบแดงใบแดง ใบแดงครับ <laughs> ลูกนี้อาจารย์เผลอใช้มือนะฮะใบแดงนะฮะใบแดง
ลาบู
อือ
ผู้ชายครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเพิ่งมาเหรอ
เพิ่งมา
ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ลืมคิดไว้นะฮะ ก็ถ้าเกิด ผมลงไปเล่นนะใครจะเป็นคนถ่ายวิดีโอนี่แหละครับปัญหาแล้วครับ
ใช่ใช่มาเลย
ครับ อืม
ไม่มีใครเฝ้าร้าน โย่ แบะ พี่พี่
สวัสดีครับ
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 สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
เข้าไปแล้ว สามหนึ่งแล้วนะฮะ ตอนนี้น้องๆก็เริ่มทยอยกันมา เพราะว่า โรงเรียนเลิกกว่าจะ มาถึงสนามได้ก็ตอนนี้ก็ สี่โมงกว่าเกือบห้าโมงแล้วนะฮะ เรียบร้อย
เดินทำไมวิ่งดิ เดิน
สวัสดีครับ
อยู่ดีๆมันก็มาเหยียบ
เรียบร้อย ได้ไปอีกหนึ่งเป็นห้าประตูต่อหนึ่งแล้วนะฮะโอ้โห รองเท้าลื่นนะครับพี่มวล ลื่นเหรอ สตาร์ทไม่ได้เอามา
ดูดูดู ไอพิน
<laughs> ตรงนี้ส่งไม่ได้มองนะฮะว่า อาจารย์เขาพร้อมรับบอลหรือเปล่านะ อืม อืม อ่า ไอหมดเวลาแล้วนะฮะเดี๋ยว เรามาดูน้องๆในคู่ต่อไปกันนะโอ้โหนี่ปิดท้ายคลิปเลยนะเนี่ยโอ้โห อ่า ก็เดี๋ยวเราไปดูการแข่งขันในคู่ต่อไปนะฮะสำหรับอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะตอนนี้ หมดเวลาสิบห้านาทีไปแล้วนะเดี๋ยวเรามา ดูใน คู่อื่นๆ ที่เหลือกันต่อนะฮะเจอกันคลิปหน้าครับผม